อันนี้เป็นแอม Technics SU เจ็ดหกศูนย์ศูนย์นะฮะลูกค้าส่งมาตรวจซ่อมตรวจเช็ค ซื้อมือสองมาใช้นะครับ ได้ไม่นานนะครับ ก็พังนะครับ เปิดออกมานะครับ ก็สังเกตเห็น C สองตัวนี้นะครับ ไม่เดิมนะครับเขาเปลี่ยนมาใหม่ แต่ C ตัวนี้บวมแล้วนะครับ ทำไมถึงบวมเร็วจังนะครับ ก็เดี๋ยวดูสาเหตุนะครับ C อาจจะยี่ห้อไม่ดีหรือของปลอมนะครับ ไม่ดีนะครับ ไหนๆเปลี่ยน C แล้วทำไมเขาถึงไม่ recap มานะครับ cap พวกนี้มันต้องรีแล้วต้องทำใหม่แล้วนะครับ ไม่งั้นเอามาขายเดี๋ยวจะมีปัญหาแน่นอนนะครับนี่ฮะดูสิครับสภาพเครื่อง นะครับ ข้างนอกอาจจะดูดีแต่ข้างในนี่ไม่ได้เรื่องเลยครับนะครับ พวกทรานซิสเตอร์พวกนี้ก็ควรจะเปลี่ยนแล้วนะครับ พวก diff ห้าขาเนี่ยนะครับ มันจะต้องเสียแน่นอนต้องรั่วแน่นะครับ พลิกออกมาดูด้านล่างนะครับ หนักยิ่งกว่านะครับนี่ฮะ ดูสิครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับพ่อใจไฟ ดูช่างเขาทำมานะครับ ทำไมเขาไม่ขูดทองแดงและเดินลายให้มันดีๆนะครับ